เรานะ
ใช่แล้วค่ะ
ใครก็สามารถแวะเวียนกันไปชิมกันได้นั่นเองค่ะอ่ะ
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่สาวพอลล่ากันบ้างดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันมีข่าวมาว่าเจนนี่อัศวเหมแล้วก็พี่เอ๋ชมสวัสดิ์เนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเตียงหักถึงขั้นแยกกันอยู่ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าเรามีโอกาสได้เจอตัวสาวพอลล่าค่ะ ต้องให้ชี้แจงสักนิดหนึ่งแล้วสาวพอลล่าก็บอกเลยนะคะว่าบอกเลยว่าไม่ได้เจอเจนนี่เนี่ยนานมากแล้ว แล้วก็ไม่เคยได้ยินข่าวแบบนี้ด้วยค่ะ คิดว่าถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็น่าจะรู้นะ เพราะว่าเจนนี่เนี่ยงานก็เยอะไม่มีเวลาเจอแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันไม่มีข่าวอะไรด้านลบเลยหลังจากที่แต่งงานกันไป เพราะว่าถ้าเห็นเนี่ยก็จะมีภาพที่สวีทหวานกันควงกันไปนู่นไปนี่เนี่ยออกมาให้เห็นอยู่บ่อยๆสำหรับใครนะคะ
อืม ใช่
ที่ติดตามอินสตาแกรมของเจนนี่แล้วก็พี่เอ๋เนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกดูรูปเนี่ยก็ยังหวานกันอยู่เลยส่วนเรื่องลูกเนี่ยนะคะทายาทของอัศวเหมเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็อยากให้มีนะ
เจนนี่ อืม
แต่ว่ารอให้ละครเสร็จก่อนดีกว่าเพราะว่างานเจนนี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากอย่างที่บอกไปแล้วก็ในแก๊งเนี่ยนะคะเจ็ดนางฟ้าก็คุยกันอยู่ว่าอยากมีลูกพร้อมๆกันสาวๆทุกคนเนี่ยในแก๊งเนี่ยก็พยายามที่จะมีลูกอยู่เพราะว่าถ้ามีลูกพร้อมกันเนี่ยรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
อืม
ส่วน plan มีน้องคนที่สองของสาวพอลล่าเนี่ยเขาบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยรออยู่น้องไม่มาสักทีแล้วอีกอย่างเนี่ยนะคะเอ็ดเวิร์ดเนี่ยก็อยู่ต่างประเทศด้วยไม่ค่อยได้เจอกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้จริงๆเนี่ยเลือกที่จะอยากได้ผู้ชายเพราะว่าคนโตเนี่ยน้องไลลาเนี่ยก็เป็นผู้หญิงแล้ว
อืม อ่ะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวแล้วกันเนาะที่หลายคนฟังแล้วก็ตกใจอย่างที่บอกไปพอลล่าเองก็ตกใจ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตัวเองก็เป็นหนึ่งในแก๊งเจ็ดนางฟ้านั่นเองนะคะแล้วก็สนิทกันมากๆสำหรับแก๊งนี้นะ
อืม ค่ะ
ตกใจเป็นธรรมดาว่าพอมีข่าวว่าเฮ้ยเพื่อนสนิทเนี่ยเพิ่งจะแต่งงานไปไม่ทันไรเธอเตียงหักแล้วหรอมันไม่ใช่ถ้าเราได้ติดตามใน
เออ
IG ของเจนนี่เองหรือว่าของพี่เอเองเนี่ยจะเห็นจริงๆนะว่าคู่นี้เนี่ยเวลาว่างเขามักจะอัปเดตคู่กันนะรูปกันเนี่ยตลอดเวลาแล้วก็หวานแหววตลอดเวลามาก อย่างเช่นถ้าเจนนี่ว่างจากงานถ่ายละครพี่เอมีงานหลวงเจนนี่ก็จะไปจะควงคู่กันไปออกงานช่วยเหลือประชาชนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปแล้วก็เป็นข่าวเมาส์กันไปเนอะจะเตียงหักได้ยังไงออกจะรักกันขนาดนี้แล้วพี่เอ๋แบบ
อือฮึ ตาม IG แล้วก็เรียกได้ว่าแบบใครที่เห็นแล้วเนี่ยต้องอิจฉาแน่นอน
อิจฉา พี่เอ๋ก็เอาใจเอาใจเนาะ
ค่ะ
น่ารักอ่ะเป็นไปไม่ได้หรอกรอลุ้นดีกว่าว่าคู่นี้เขาจะมีทายาทกันเมื่อไหร่นะซึ่งของพอลล่าก็บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวรอเอ็ดเวิร์ดว่างเมื่อไหร่ตรงกัน
รอเอ็ดเวิร์ดกลับมาประเทศไทยก่อนรับรองว่ายิงประตูเดินหน้าปั๊มแน่นอนค่ะ
ยิงประตูแน่นอน มาอีกหนึ่งดีกว่าค่ะสำหรับพี่หนิงปณิตาของเรา คนนี้ต้องปวดหัวแทนจริงๆค่ะก่อนหน้านี้ก็เรื่องของสาวขึ้นคอนโด กับสามีไปแล้วครั้งนี้สามีไปคั่วพริตตี้อีกโอ้ยปวดหัวแทนพี่หนิงนะคะ
ค่ะ เออ
วันนี้นะคะเขาบอกว่านะหลังจากที่พี่จินของเรานี่นะแอบดอดไปคั่วพริตตี้ในกลุ่มเดียวกับสารวัตรโจจนทำให้สารวัตรโจกับเมพิชญ์นาฏเนี่ยเลิกลากัน
อ่าฮะ
นะคะทำให้พี่หนิงเนี่ยอดทนรนไม่ไหวค่ะ จ้างนักสืบ
สืบมันไปเลยว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
ตามเลย พิตตี้คนนั้นเป็นใคร
เออ
อันนี้เจอตัวพี่หนิงค่ะพี่หนิงก็บอกแบบนี้นะคะบอกว่านะคะหลังจากมีข่าวเมาส์วงในลือว่าสาวหนิงปณิตาลงทุนจ้างนักสืบตามสามีเพราะมีข่าวคั่วอยู่กับแก๊งพริตตี้เดียวแถมงานนี้หลายๆคนลือกันว่าเป็นสาเหตุทำให้นะคะสาวเมพิชญ์นาฏนั้นเลิกลากับสารวัตรโจ้อีกด้วยนะคะงานนี้เจอตัวพี่หนิงค่ะก็เลยต้องถามเลยนะคะพี่หนิงออกมาปฏิเสธว่าไม่มีเรื่องเครียดอะไรเลยค่ะตอนนี้
ค่ะ
เรื่องข่าวไม่มีอะไรที่ควรจะเป็นห่วงเลยเรื่องจ้างนับศึกนะคะพี่หนิงบอกว่ามันไปกันใหญ่แล้วนะคะตอนแรกเนี่ยเห็นข่าวแล้วถึงขั้นจ้างนับศึกเนี่ยหนิงว่ามันชักจะไปกันใหญ่นะคะคือต้องบอกเลยว่าข่าวนี้นะคะมีมูลความเป็นจริงไหมก็มีส่วนหนึ่งนะแต่คงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสามีเราเขาอาจจะมีไปอยู่กับคนอื่นเพื่อนบ้างอะไรบ้างนะคะที่เขาพาพิตตี้มาอันเนี้ยมีจริงคือพูดง่ายว่ายอมรับว่ากลุ่มเพื่อนของพี่จินเนี่ย
<laughs> อือฮึ ค่ะ
ก็มีแบบว่าติดต่อพวกพิตตี้บ้าง
อ่าฮะ
แต่ เรื่องอื่นเนี่ยนะคะหลังจากหลังมาแล้วเนี่ยคือพี่หนิงบอกว่าเขาไม่สามารถรู้ได้แต่เรื่องของพี่จินเนี่ยเขารู้ทุกเรื่องนะคะ
อ่าฮะ
แล้วเพื่อนของพี่จินเนี่ยเป็นคนโสดเนี่ยทำอะไรก็ไม่ผิดหรอกนะคะ
ค่ะ
และสามีเราเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปมันอยู่ในสถานการณ์เดียวกันก็อาจจะโดนเข้าไปพัวพันได้ประมาณแบบนั้นค่ะถามว่ามีโอกาสได้คุยกันไหมคะกับพี่จินเขาบอกว่าได้คุยกันก็ขำๆค่ะก็แล้วก็พี่หนิงก็บอกกับพี่จินว่าเธอระวังหน่อยนะไปอยู่ในที่แบบนั้นเนี่ยเวลาถึงเวลาจริงๆเข้าเนี่ยคนเขียนข่าวเขาไปเห็นเข้าเนี่ยเขาก็ต้องเหมาว่าเธอเนี่ย
ใช่ ก็ตกเป็นข่าวอีก
ไปอยู่กับเขาไปมีส่วนร่วมกับเขาเพราะว่าไม่มีใครรู้จักนะแต่เธอเนี่ยคือพูดง่ายว่าเพื่อนของพี่จินเนี่ยนะคะนอกจากสารวัตรโจ้ในกลุ่มแล้วเนี่ยคนอื่นเนี่ยนะไม่มีใครรู้จัก
ค่ะ อือฮะ
คือสารวัตรโจ้กับพี่จิน
กับ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะพี่หนิงว่าเธอเป็นคนรู้จักในเรื่องนี้เนี่ยนะคะคุยกันมาเป็นเดือนแล้วนะทำอะไรเนี่ยต้องระมัดระวังค่ะสารวัตรโจ้ก็ไม่น่าจะเกี่ยวตอนนี้นะคะท่านเป็นพระอยู่นะคะบวชอยู่นะคะทุกวันนี้เนี่ยนะคะไม่ได้รู้สึกระแวงแต่อนาคตเราเนี่ยไม่สามารถตอบได้ค่ะแต่ณวันนี้นะคะพี่หนิงบอกว่ายืนยันได้ว่าเรื่องนี้มันไม่มีอะไรนะคะเพราะว่าพี่หนิงเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนชัดเจนอยู่แล้วถ้ามีอะไรก็พูดหมดเชื่ออันนี้เชื่อมากนะพอพูดจริงๆทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนี้ถอนทัพหนีไปแล้วนั่นจ้า
อ๋อ อืม ใช่แล้วค่ะ
ถ้ามีอะไรพี่หนิงบอกว่าเดี๋ยวบอกแน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องกลัวเผาทุกเม็ดนะคะแล้วก็อย่างนี้บอกว่าเมื่อถามว่าหนุ่มจินมีนอยกับข่าวนี้บ้างหรือไม่นะคะพี่หนิงบอกว่าเขาคงเครียดนั่นแหละนะคะเพราะว่าพี่หนิงเองเพิ่งไปเห็น IG เขานะจากที่คนอื่นบอกนะคะที่เขาโพสต์ใน IG คือตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ดูเองหรอกเราก็ไม่ได้เล่น IG นะคะแต่ไม่ได้ตามดูว่าใครโพสต์ว่าอะไรเขาเขียนเหมือนจะระบายว่าเขาไม่ได้ทำสำหรับเรื่องนี้นะพี่หนิงบอกว่าเชื่อใจสามี 100% แต่เชื่อเถอะนะว่าคนสองคนนั้นนะคะเขาคุยกันเขาต้องรู้ตื้นลึกหนาบางของกันและกัน
ค่ะ ใช่ เขารู้อยู่แล้วว่าเรื่องราวเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงถูกต้องค่ะ
มันเป็นอย่างไรถึงแม้ว่าคนเราเนี่ยเคยผิดพลาดแต่เชื่อเถอะผู้ชายร้อยทั้งร้อยต่อให้นะคะเขาเรียกว่าอะไรเจ้าชู้หรือว่า เลวแค่ไหนก็แล้วแต่นะคะแต่หนึ่งเดียวที่เขาเลือกและมักจะภักดีนะคะทุกครั้งนั้นคือภรรยาและแม่ของลูกจำเอาไว้เลยนะคะ
อ่าฮะ คือลูก ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะกันเนาะสำหรับพี่หนิงก็ฟังไปก็ขำๆไปนะพี่หนิงวันนั้นให้สัมภาษณ์นะจ๊ะอ่ะ
ค่ะ
มาอีกหนึ่งข่าวปิดท้ายเกี่ยวกับข่าวของพิต้าณพัทลุง
พิตต้าณพัทลุง
เกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดตหน้าน้องเบ
ใช่แล้วเขาบอกเลยว่าพิต้าเนี่ยนะคะโต้อัพหน้าลั่นของจริงรับโกรธหนังสือซุบซิบที่ลงข่าวแบบนี้นั่นเองค่ะสำหรับพิต้าเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็เป็นเพื่อนสนิทหนึ่งในแก๊งนางฟ้าเช่นเดียวกันค่ะเขาบอกว่าถึงแม้เพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยจะสละโสดไปบ้างแล้วแต่สาวพิต้าของเราเนี่ยยังไร้วี่แววเรื่องแต่งงานแถมยังมีข่าวลือออกมาอีกว่าสาวพิต้าเนี่ยแอบไปพึ่งมีดหมออัพหน้าใหม่อีกด้วยนั่นเองค่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องขออัปเดตเรื่องความรักกันหน่อยเพราะว่าความรักช่วงนี้เนี่ยดูเงียบๆไปนะเขาเลยบอกว่าโอ้โหช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยหวือหวามากนักเท่าไหร่ค่ะเรียกได้ว่าต่างคนต่างทำงานพอมีเวลาว่างเมื่อไหร่เนี่ยค่อยนัดเจอนัดทานข้าวหรือว่านัดช้อปปิ้งกันเป็นธรรมดาค่ะส่วนเรื่องแต่งงานเนี่ยมีการพูดคุยกันหรือยังเพราะว่าคบหาดูใจกันมาเนี่ยก็นานได้สักพักนึงแล้วเขาบอกว่าเรื่องแต่งงานเนี่ยไม่ได้วางแผนเลยเพราะว่ายังรู้สึกสนุกกับงานที่ทำแล้วก็ยังอยากทำงานที่ตัวเองรักให้ดีซะก่อนค่ะส่วนเรื่องแต่งงานเนี่ยยังไม่ได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่อย่างใดฝ่ายชายเนี่ยก็ยังไม่ได้ขอแต่งงานด้วยก็เลยไม่ซีเรียสเลยก็เลยปล่อยไปเป็นอย่างนี้ดีกว่านั่นเองค่ะส่วนเรื่องที่หนังสือซุบซิบเล่มนึงเนี่ยลงว่าไปอัพหน้ามาเนี่ยได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเขาบอกเลยว่าโอ้โห
ลยังไง อ่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้ทำศัลยกรรมตามที่เป็นข่าวแน่นอนยืนยันว่าทั้งหน้าของพีต้าเนี่ยนะคะธรรมชาติและของจริงทั้งหมดค่ะ
อืม ก็เรียกว่าเป็นใครก็ต้องฉุนไม่ธรรมดานะพอดงเขียนแบบนี้นะคะว่าไปอัพหน้ามาอาจจะมีว่าบางช่วงเนี่ยพี่ต้าหน้าบวมบ้างพี่ต้าหน้าฟีบ้างเป็นเพราะว่าพี่ต้าเนี่ยผอมบ้างอ้วนบ้างเขาบอกว่าช่วงไหนที่เธอมีปาร์ตี้แล้วเธอกินเยอะเธอก็จะอ้วนแล้วก็อ้วนลงหน้าเธอเคยพูดให้เราฟังอยู่นะแต่ช่วงไหนที่เธอหันมาดูแลสุขภาพคือมีปาร์ตี้น้อยลงมันก็จะผอมลง
อ่าฮะ ใช่แล้ว อือฮึ ค่ะ นี่ไงเขาบอกว่าที่ดูสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าออกกำลังกาย่ผอมลงปุ๊บหน้าก็เลยเล็กลงค่ะ
ใช เมาส์แมวกันไปนะคะสวยออกขนาดนี้นะจ๊ะไม่ได้อัพแน่นอนนั่นเองค่ะอ่ะนี่ก็เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่นะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเรายังมีข่าวต่างประเทศมาฝากกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347